ไอซีรีส์นี่มันยังมีคนดูอยู่วะผมขอโทษนะอันนี้ผมแซะแล้วกันเพราะผมเคยเป็นแฟนกับซีรีส์ตัวนี้ไอเรื่องนี้ใครยังดูวะ เพราะผมรู้สึกว่าแบบผมขอโทษนะมันไม่สนุกเลยนะเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเพราะกูแก่หรือเพราะกูเบื่อนะแต่มันไม่หนุกจริงมันเป็นแบบซีรีส์แบบวนไปวนมาเป็นเฒ่าหัวงูที่แบบว่าไปอะไรนะจีบตัวสาวๆดื่มเหล้าแล้วก็แค่นั้นอะ เป็นต่อตลอดไปไง ตลอดไปจริงเป็นต่อไปตลอดไปตลอดไปโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับผมกับซีรีส์อะตัวอย่างตอนต่อไปไอ้เหี้ยมันยังฉายไว้ซีรีส์บ้านี่กูถามจริงมันยังฉายอยู่มันฉายได้ไงวะคือแบบมันเป็นซีรีส์ดูแก้เหงาเลยใช่ปะผมเข้าใจว่างั้นแบบประมาณไม่รู้จะฟังหาแล้วก็ฟังเป็นต่อไม่ได้ดูแบบไอ้นี่เราเอาตลกแล้วอะไรปะมันไอ้นี่ได้ไงวะมันยังอยู่ได้ไงวะกูถามจริงคือที่รู้ๆก็มีพ่อกับแม่ผมดูอยู่ใช่ไหม มันดูเอาฮาปะหรือว่ามันดูเอาแก้เหงาตอนเนี้ยเพราะผมรู้สึกว่าเหมือนกับมันไม่ได้ดูเอาฮาแล้วอะมันไม่ได้ดูเอาสาระหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องเป็นอะไรที่เป็นซิทคอมที่เราเรียกว่าเป็นซิทคอมที่ดีอ่ะ กูแซะเลยแล้วกูไม่แคร์เพราะกูเคยเป็นแฟนคลับซีรีส์ตัวนี้ผมนั่งดูตัวแบบเป็นซีรีส์เป็นต่อตอนแบบช่วงช่อง3อ่ะยุคแรกอ่ะตั้งแต่ตอนผมป.5 ป.4 ป.5 เลยเว้ยและเป็นหนึ่งในซิทคอมที่ผมชอบที่สุดเรื่องนึงนะครับเท่าที่ผมเคยดูมาตอนที่1ถึง376อ่ะผมดูหมดทุกตอนแต่พอเข้ายุคใหม่อ่ะก็ดูบ้างไม่ดูบ้างเพราะว่าแบบมันวนไปวนมามันซ้ำซากน่าเบื่อ กูขอแซะหน่อยกูไม่ไหวแล้วอยากแซะซีรีส์ตัวนี้มานานมากแล้วขอพูดหน่อยเหอะเพราะว่าซีรีส์แม่งเหมือนกับเป็นแนวแบบขอโทษนะเป็นงานข้าราชการแล้วคือมันเป็นงานข้าราชการที่แบบว่าก็มาแสดงแล้วก็แบบเป็นพล็อตเดิมๆคนก็คง eat up แล้วก็ดูแก้เหงาไปอะไรไปหรอกปะแต่ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่เรากล้าพูดว่าดีหรือว่าเป็นซีรีส์ที่บอกว่าดูแล้วแบบมันมีเนื้อหาที่มันน่าสนใจหรือแม้แต่ว่าแบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากขนาดนั้นเพราะว่าก็แทบจะไม่มีความแปลกใหม่เลยอะผมทนแม่งมาประมาณแบบ6 ปีแล้วมั้งตั้งแต่ตอนที่เข้าสู่ไอ้เนี่ยตอนที่เป็นไอตัวเป็นต่อขั้นเทพอะแล้วก็เป็นต่อ new season อะแล้วก็เป็นต่อแบบ2021 2022 2023 2024อะขนาดชื่อ title ยังขี้เกียจคิดเลยอะแล้วถามว่าแบบ พอเข้าใจผมใช่ปะ location ถ่ายที่เดิมว่ามันเคยเปลี่ยนที่ไหนละ location ก็ location เดิมๆไม่ได้เปลี่ยนฉากมาประมาณ4 ปีแล้วมั้งไอตัวแบบเป็นเนี่ยไอร้านน้องพอใจอะมินิมาร์ทพอใจบางบาวไม่ได้เปลี่ยน setting มานานแล้ว เพราะซิทคอมอะถึงเวลาต้องจบมันก็ควรต้องจบเว้ยถูกต้องครับอันนี้ผมเห็นด้วย บ้านนี้มีรักกันจบอย่างสวยเลยถูกป่ะบาลาซอยเก้าก็จบสวยอยู่เลยอยู่ให้เป็นตำนานอะอยู่ต่อไปยาวๆก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ถูกป่ะล่ะ ขอโทษจริงๆใช่มันเหมือนกับเป็นซิทคอมที่เปิดไว้แบบเรียกว่าแบบให้คนแก่ดูอะคือแบบขอโทษนะคือมันเป็นซิทคอมคนแก่จริงคือแบบซิทคอมมันไม่เดินหน้าไปไหนเลยอะมันวนไปวนมาอยู่ที่เดิมแล้วแบบมันไม่มีความแบบ delicate ในเชิงแบบว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจมันมีความลุ่มลึกมันมีพล็อตที่น่าติดตามมันมีการเติบโตตัวละครอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรเลยเว้ยตัวละครแม่งก็แดกเหล้าเที่ยวบาร์เที่ยวหญิงอะวนๆอะไรอย่างเงี้ยชีวิตแบบ ขอโทษนะมันน่าสมเพชอะคือถ้าเกิดว่าแบบแม่งตัวละครเป็นต่อมีชีวิตอยู่จริงๆในตัวมาเป็นซึ่งน่าจะมีนะแต่ว่าก็ไม่อยากใจนี้หรอกถ้าตัวละครในเป็นต่อมีชีวิตจริงๆในสังคมอะโคตรน่าสมเพชนะกูพูดเลยว่าคือแบบกินเหล้าไม่มีครอบครัวเที่ยวหญิงวนไปวนมาแบบเนี้ยชีวิตก็ไม่มีสีสันอะไรเลยโดนหลอกแกล้งกันหน้าที่การงานก็คือแบบอยู่ที่เดิมใช่ไหมไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเติบโตไม่มีการขยายตัวมาเป็นเส้นทางชีวิตของตัวเอง Holy fuck are you serious ครอบครัวก็ไม่มีไม่เป็นไรหรอกการไม่มีครอบครัวมันไม่ได้เรื่องผิดเว้ยแต่กินเหล้าเที่ยวหญิงทุกวันเนี่ยเลิกงานเที่ยวหญิงกินเหล้าเลิกงานเที่ยวหญิงกินเหล้าสมเพชว่ะขอโทษเถอะ มึงไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้วหรอชีวิตโดนผู้หญิงหลอกไปคบผู้หญิงใหม่ผู้หญิงบอกเลิกกินเหล้าคบผู้หญิงใหม่ผมก็ใช่ไงผมเลยถามไงว่าซีรีส์ตรงนี้มันยังอยู่ได้ไงวะก็ตอนเป็นต่อเนี่ยรู้ไหมผมโกรธใครที่สุดหรอปะในซีรีส์ซิทคอมอ่ะผมไม่ชอบตัวละครนิยมที่สุดก็คือพี่ยมอ่ะผมเกลียดตัวละครนี้มากนะเว้ยก่อนหน้านั้นอ่ะตอนช่อง3อ่ะตอนอยู่ช่อง3ผมชอบ character พี่ยมมากพี่ยมเขาเป็นตัวละครที่แบบเขาเหมือนกับเขาจะเหี้ยนะเขาเหมือนกับเขาจะเป็นตัวละครแย่แต่เขาเหี้ยว่าเขาซื่อเว้ยเขาซื่อจริงๆเขาเหมือนกับเป็นพวกแบบคนที่มาจากบ้านนอกอ่ะแต่พยายาม pretentious ว่าเขาเป็นคนในเมืองเว้ยแล้วเขาก็คือว่าจะตามใครไม่ค่อยทันอ่ะเวลาจะต้องไอ้นี่จริงๆอ่ะแต่หลังๆผมเกลียดตัวละครพี่ยมมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าแม่งเป็นตัวละครประเภทที่แบบว่าแม่งทำเป็นอวดรู้และแม่งก็เหี้ยและแม่งก็เหมือนจะได้บทเรียน และแม่งก็เหี้ยต่อไป ผมพูดเลยปะซีรีส์เป็นต่อเลิกดูแม่งเหอะแล้วไปดูตัวมาเป็นแบบช่อง vlog ของแต่ละคนเขาดีกว่าเพราะช่องของตัวมาเป็นพี่เกลือเขามีช่อง vlog เขาช่องของตัวมาเป็นพี่ชาคริตเขาก็มีช่อง vlog เขาอะที่พี่ชาคริตเขาขายทุเรียนอะเชื่อผมปะดูช่อง vlog เหล่านั้นอะของแบบพี่พิมพ์ใช่ไหมพิมพ์ดาช่อง vlog ของตัวมาเป็นแบบชาคริตหรือว่าพี่เกลือสนุกกว่าดูเป็นต่ออีกพูดเลยแล้วกันแล้วเขาก็รวมแบบเป็นนักแสดงเป็นต่อเหมือนกันเพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมากนะครับผมพวกเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเลยแล้วเขาก็คือว่าแบบทำช่องทำอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นช่องแยกของเขาแล้วจะมีแบบเป็นพวก vlog จะมีเป็นพวกแบบวิถีชีวิตที่แบบว่าเนี่ยพี่ชาคริตก็ขายทุเรียนหรือว่ากับภรรยาเขาพาลูกชายไปเที่ยวหรืออะไรแบบนี้พี่เกลือก็แบบพี่เกลือนี่ทำอะไรนะขายทุเรียนปะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> พี่เกลือนี่น่าจะเรียกว่าทำเป็นลักษณะนี้เนาะน่าจะเป็นช่อง vlog ทำแบบการเกษตรแล้วก็ไปติดต่อกับ cast เป็นต่อในการไปเที่ยวรีวิวร้านพี่เจี๊ยบเนี่ยพี่เจี๊ยบก็คนแสดงเป็นพี่โยมเจี๊ยบเชียร์ยีก็ทำเป็นร้านอาหารถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็แบบเนี่ยไปเจอกันไปถ่าย cast vlog อย่างนั้นอันนั้นน่ะคือเป็นต่อที่แท้จริงเว้ยผมพูดเลยละกันสนุกกว่าเป็นต่อที่เป็นซีรีส์แบบนี้อีกเขาจะมีเนี่ยช่องวอก vlog ใช่ไหมวอก vlog ช่องนี้เขาเนี่ยนะคลิปล่าสุดเนี่ยผมเคยดูมาแล้วคลิปเนี้ยที่บอกว่าเป็นคลิปแบบปาร์ตี้คริสต์มาสกับแก๊งเป็นต่อโหคลิปนี้ feel good สัตว์คลิปนี้คือแม่งคือเป็นต่อแท้จริงเลยเว้ยพูดเลยว่าคลิปเนี้ย cast เป็นต่อมาเต็ม cast เดิมเขายังอยู่กันครบนะครับผมมาคืนตั้งแต่ตอนที่ตัวมาเป็นพี่สนอะที่แบบเขาแสดงเป็นขั้นเทพอะคือให้พี่สนอะเขาแบบเหมือนกับหลุดออกจาก cast อะเขาจะว่าพี่สนเขาไม่ว่างไงเพราะซีรีส์มันไม่จบสักทีนึงซีรีส์หาเนี่ย พอซีรีส์มันไม่จบสักทีนึงอะก็เลยแบบกลายเป็นพี่สนเขาหลุดจาก cast อะแล้วผมเคืองที่หมายเลยผมพูดเลยว่าเพราะว่าแบบคือไม่ใช่ว่าผมแบบชอบตัวละครแบบขั้นเทพอะไรขนาดนั้นนะเว้ยแต่ผมมองว่าแบบ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบเพราะตอนแรกจะลงเอยกับพี่พิมพ์แล้วจะลงเอยกับตัวละครพอใจแล้วก็แบบอย่างน้อยน่าจะได้มีพล็อตการเคลื่อนไหวใหม่ว่าแบบตัวละครเขาแบบเรียกว่าสละโสดเขามีครอบครัวเขาก็จะได้มีการเดินหน้าของพล็อตถูกปะแต่พอแบบตัวมาขั้นเทพไปปุ๊บไอ้เหี้ยผมแบบนี้แล้วผมเคืองสัตว์เลยผมแบบรู้สึกว่าแบบโหแบบแล้วเมื่อไหร่มันจะจบแล้วเมื่อไหร่มันจะแบบเรียกว่าไปที่ไหนอะไรยังไงอ่ะผมเคืองจริงๆว่าเขาเหมือนกับเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงใน casting เขาเลยอ่ะในตัวออกมาเป็นเนื้อเรื่องหรือว่าพล็อตอ่ะขนาดในชีวิตจริงของนักแสดงอ่ะเขายังแบบทำอะไรใหม่ๆบ้างเลยถูกปะล่ะชีวิตจริงนักแสดงเขายังปลูกทุเรียนทำนา ทำร้านอาหารถูกปะเขายังแบบไปเที่ยวที่ต่างๆนู่นนี่นั่นที่มันเป็นที่แปลกใหม่คือพล็อตแม่งก็ไม่ได้วนแค่เรื่องของผู้หญิงเมาเหล้าเที่ยวบางบาร์อย่างเดียวไงพล็อตมันก็มีอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดอะ
เช็คกล้องวงจรปิดหน้าร้านกูหน่อยว่าไอ้น้องข้าวใหม่ที่มานั่งเมื่อวานเขาขับรถอะไรมาวะมีอะไรเหรอบอสก็มัน
มีกิ๊กหรือยัง
พี่จวบไอ้น้องผู้หญิงที่ชื่อข้าวใหม่เมื่อวานเนี่ยมีอะไรเหรอบอส
เป็นกระเทย
ไม่มีอะไรขอคุยด้วยหน่อยพี่น้องครับเรื่องน้องข้าวใหม่สาวคนเมื่อคืนหรือเปล่ามึงรู้ได้ไงพี่น้องครับไอ้สองตัวนี้ก็ตามหาเหมือนกัน
น้องก็ยืนฉี่
ฮะ แยกกันโสดอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาตัวให้ก่อน
อ๋อคบคนไม่แบบคบคนไม่ซ้ำหน้าประมาณนั้นเหรอ แล้วทำไมเราไปเสือกอะไรเขา <laughs> เนี่ยนะไอพอร์ตเคียนี่เล่นกี่รอบแล้ว อีพอร์ตที่แบบผู้หญิงแบบคบไม่ซ้ำหน้าเนี่ยแบบว่าผู้หญิงคนหนึ่งอะกินหลายคนใช่ไหมคบแบบแก๊งเป็นต่อ3คนวันนี้ถูกปะ
ขอคุยด้วยหน่อยพี่น้องครับเรื่องน้อง
พอร์ตเนี้ยเล่นกี่รอบแล้วให้นับเลขเลยดีกว่าแม่งมีทุกปีเลยมั้งไอพอร์ตเนี้ยที่บอกว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็คือว่าแบบเหมือนกับประมาณว่า
ไอ้น้องข้าวใหม่ที่มานั่งเมื่อวานเขาขับรถอะไรมาวะมีอะไรเหรอบอสก็มัน
เขาอ่ะคือเป็นสายเที่ยวแล้วเขาคบผู้ชายหลายคนวันวะคือแบบคบทั้งพี่โยมคบทั้งวอกคบทั้งพี่อูถูกวะคือไม่จะวนอยู่เนี้ยมันจะวนอยู่วันว่าถ้าเราแวงผู้หญิงใช่ไหมถ้าเราเป็นผู้หญิงมีอยู่ประมาณแบบ3อย่างไม่แบบผู้หญิงคบซ้อนหลายคน
พี่จวบไอ้น้องผู้หญิง ไม่มีอะไรขอคุยด้วยหน่อยพี่
ก็ผู้หญิงก็คือแบบเรียกว่ามีผัวแล้วหรือไม่ก็คือผู้หญิงเป็นกระเทยไม่จะอยู่แค่นี้แหละครับไอ้เรื่องเคี้ยเนี่ยไอ้เรื่องเป็นต่อเนี่ยอยู่แค่นี้เวลาบอกระแวงเรื่องผู้หญิงอะเขามีผัวหรือเปล่าคือเดี๋ยวผัวเขาตามมายิงหนูมีกิ๊กหนูเป็นชู้ถูกปะหรือไม่ก็ผู้หญิงคบหลายคนคือคบแก๊งเป็นต่อหลายคนก็คบพี่อู๊ดพี่โยมพี่วอกแล้วก็ตัวเป็นต่อใช่ไหมแล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งพอร์ตนี้ popular มากคือเป็นกระเทยโดนกระเทยหลอกตั้งแต่ตอนอยู่ตัวช่อง3แล้วไอ้พอร์ตนี้ ทุเรศขอโทษอะหมดมุกโอ้ยหมดจริง หมดมุกหมดไอเดียในเรื่องหมดอะไรทุกอย่างเลยครับผมดูงี้แม่งก็เหมือนเดิมเลยวะไม่ต่างกันเลย เป็นต่อยังมีก็มีอันนี้ไงก็ลูกชายที่อยู่นี่ไง <laughs> ก็อยู่ตอนช่วงแบบเป็นช่วงแรกเนี่ยก็ยังอยู่เนี่ยฮะก็ยังอยู่ครบครับ cast อะแต่ cast ที่จะไม่ค่อยมาเนี่ยเขาจะวันในยุคหลังอาจจะมีตัวมาเป็นพี่หมอนจะไม่ค่อยมาแล้วอะไรแล้วที่เป็นแบบเรียกว่าคนที่เขาเป็นหัวหน้าออฟฟิศอะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นต่อช่วงยุคหลังอะผมไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ามันไม่ค่อยไปถ่ายออฟฟิศแล้วออฟฟิศเริ่มน้อยลงแล้วคือการทำงานในออฟฟิศแม่งหายไปแล้วตอนเนี้ยกับตัวมาเป็นต่อครับเพราะการทำงานออฟฟิศหายไปแล้วก็มันมีแต่ไปถ่ายบางบาร์กับมินิมาร์ทแล้วปัจจุบันมันมีคนหนึ่งเขาเคยคอมเมนต์นะผมชอบมากเลยคอมเมนต์เขาบอกว่าซีรีส์เป็นต่อเนี่ยเป็นซีรีส์ที่เขาอะอยากรู้อยู่เรื่องนึงคือ BKL อยู่ได้ไงไอ้บริษัทที่ทำหนังสือของตัวซีรีส์เป็นต่อเพราะว่ามันควรที่จะล้มละลายไปแล้วหรือไม่ก็เป็นบริษัททำหนังสือที่ทำหนังสือรูปแบบไหนอะเพราะขนาดในไทยอะเรียกว่าบริษัททำหนังสือยังอยู่กันยากเลยถูกปะบริษัทอย่าง BKL อยู่ได้ไงเขาอยากรู้มากเลยนะเพราะว่าแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงเทรนด์ที่ก็คือคนอ่านหนังสือเยอะขึ้นและเขาอะอยากจะรู้ว่าธุรกิจหนังสืออะเป็นยังไงถ้าจะสะท้อนผ่านซีรีส์เป็นต่อปะเพราะซีรีส์เป็นต่อเขาเคยมีพล็อตที่แบบไปออกงานหนังสือแห่งชาตินะมันจะมีตอนช่อง3ไปออกงานหนังสือแห่งชาติแล้วเขาไปตีกับตัวบูธข้างๆคือตอนนั้นน่าสนใจมากเพราะมันแสดงให้เห็นถึงตลาดของการขายหนังสือว่าการขายหนังสือนิตยสารน่ะมันมีความท้าทายว่ามันต้องไปขายออนไลน์ด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือว่าพอไปขายออนไลน์การซื้อโฆษณาอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะดึงดูดลูกค้ายังไงจะหาคอนเทนต์ที่แบบว่าแบบสามารถที่จะลงในหนังสือแล้วมันไม่เบื่อได้ไหมอะไรเงี้ย เอาจริงๆพล็อตของเรียกว่าการทำบริษัทหนังสือมันเยอะมากเลยนะครับผมแล้วแบบซีรีส์เป็นต่อซีรีส์ที่แม่งแบบตัวละครทำงานในบริษัทหนังสือตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับบริษัทหนังสือก็แล้วอยู่ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นต่อผมรู้สึกว่าจบตั้งแต่ตอนช่อง3แล้วถูกต้องครับผมเป็นต่อจบตั้งแต่ตอนช่อง3นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นคือผมไม่นับว่าเป็นต่อแล้วเป็นต่อขั้นเทพผมยังโอเคอยู่อันนี้อยากจะบอกว่าไม่ได้แย่ขนาดเป็นต่อขั้นเทพผมรู้สึกว่าผมประทับใจอยู่แต่ผมแบบเริ่มที่จะรู้สึกตังหงิดตังหงิดตั้งแต่ตอนที่ตัวเป็นต่อขั้นเทพอะหลังจากจบซีรีส์ไปเขาวางพล็อตไว้ใหญ่แล้วคนเขาบ่นว่าดราม่ามันเยอะแล้วมันเครียดทีเนี้ยพอดราม่ามันเยอะแล้วมันเครียดปุ๊บอะกลายเป็นว่าพอเข้าสู่ยุคใหม่อะโดยใช้ชื่อว่าไอตัวเป็นต่อนั่นอะเป็นต่อยุคใหม่เป็นต่อ new season อะไรจำไม่ได้แล้วมัน10 ปีแล้ว10 ปีแล้วนะที่บอกว่ามันจบจากช่อง3อะไอซีรีส์เนี้ย10 กว่าปีแล้วแล้วทีเนี้ยเขาเปลี่ยนตัวมาเป็น แนวคิดเขาใหม่ว่าต่อจากนี้ไปเป็นต่อแทบจะเลยนะไม่มีดราม่าเลยต่อให้มีอะอยู่ประมาณไม่กี่ตอนแล้วก็จบมันมีปีก่อนหน้านั้นที่มันมีพล็อตประมาณว่าเป็นเหมือนกับ เป็นต่อเขาไปคบกับนักเขียนปะวะ ผมจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วมันประมาณ2 ปีแล้วมั้งพล็อตนั้นอะเป็นต่อไปคบกับตัวนักเขียนแล้วกลายว่านักเขียนคนนั้นนะเขาหลอกแต่งงานหรือหลอกอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วตอนแรกเป็นต่อก็คือแกใจนี่แล้วนะแกจะลงหลักปักฐานแล้วว่าแบบคนนี้เป็นรักแท้แล้วคือยังไงก็คบแล้วก็น่าจะอยู่ยาวแน่ๆเพราะพล็อตหลายตอนมากแต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่าก็นั่นแหละครับอีกคนนั้นก็คือตัวละครนั้นก็กลายเป็นว่าเหมือนกับมีแฟนหรือสักอย่างอะเป็นนักเขียนอะเขามีแฟนแล้วก็นั่นแหละครับคบซ้อนมั้งเหมือนอะไรสักอย่างแล้วก็ทำให้สุดท้ายสุดก็ไม่ลงเอยในความรักแล้วก็ไม่ได้แต่งงานในตอนจบอ่ะอะไรสักอย่างใช่ปะ ชื่อน้ำปะคนนั้นอะที่ชื่อตัวละครน้ำอะนั่นแหละตอนแรกนึกว่าจะลงเอยแล้วนะครับพล็อตเป็นต่อตรงนั้นอะแต่กลายเป็นว่าแบบโอ้โหแม่งยังไปต่ออีกก็คือว่าแบบก็ยังไม่ได้ลงเอยกูเซ็งยิบหายเลยจริงๆนะปะผมอะแค่รู้สึกว่ายิ่งอยู่ตัวละครเหล่านี้เยอะๆผมยิ่งไม่ชอบเขาเขาเป็นตัวละคร asshole นี่ก็คือว่าแบบก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่เราเจอในสังคมอะที่บางทีก็คือไม่คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆเลยแล้วก็วนอยู่แต่ที่เดิมๆกินเหล้าเมายาเรียกว่าเล่นหญิงคบหญิงไปจีบคือจริงๆมันน่าเศร้ามาเลยนะเว้ยเพราะอะไรรู้ปะคือตอนเนี้ยถ้าคุณเห็นตัวอย่างในพล็อตตอนเนี้ยมันคือตัวแบบเป็นชายอะที่อายุก็คือเยอะแล้วนะเพราะว่าสมมติว่าในซีรีส์เป็นต่อตัวละครในช่อง3อะตัวละครตัวช่วงตรงนั้นนะอายุประมาณ20 27 30 ต้นๆหรอกปะประมาณนะ27ถึง30 ต้นๆตัวละครอายุน้อยสุดก็คือวอกอะอายุประมาณ25ละกันอะสมมตินะสมมติอันนี้ผมสมมตินะสมมติตัวเลขไม่ได้เป็นตัวเลขนักแสดงจริงนะไม่ได้เป็นตัวเลขนักแสดงจริงแล้วสมมุติว่าตัวแบบเป็นพี่ยมอะอายุประมาณ
มึงใจถึงหน้าร้านกูหน่อยไว้น้องข้าวหมักที่มานั่งเมื่อวาน มีอะไรเหรอบอสเพราะมัน
อาจจะประมาณ28ก็ได้อะพี่อู๊ดอายุประมาณ30เพราะว่าเอ้ยไม่30ไม่ได้เพราะพี่อู๊ดมีลูกมีเมียแล้วก็ลูกเขาอะในซีรีส์เป็นต่อ canon อะก็คือว่าตอนช่อง3อะลูกเขาอายุประมาณ7 ขวบ Canon นะอันนี้คือตามเนื้อเรื่องนะต้นน้ำอ่ะอายุ7ขวบตอนที่โผล่ในซีรีส์หลักถูกปะแล้วทีเนี้ยอายุประมาณ7ขวบถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ผมลืมนะครับผมแต่อยู่ช่วงประมาณแบบโตแล้วระดับหนึ่งแสดงว่าพี่อู๊ดอ่ะก็คืออายุประมาณน่าจะ40แล้วในซีรีส์เป็นต่อของ canon ช่อง3นะประมาณ40หรือไม่ก็ถ้าตีน้อยหน่อยก็ประมาณ35ก็ได้อ่ะประมาณอายุ35ปีตีน้อยสุดพี่อู๊ด35พี่ยมอยู่ที่ประมาณสัก30ก็ได้อะวอกเนี่ยประมาณ25 26 27ก็ได้อะเป็นต่อประมาณแบบ28อ่ะแล้วนับจากช่อง3อ่ะช่อง3เนี่ยเวลาในการฉายอ่ะอยู่ที่ประมาณน่าจะ4ปีมั้งถ้าจะไม่ผิดนะอายุของพี่อู๊ดเนี่ยก็คือจะอายุอยู่ที่ประมาณ39ถูกปะอายุ39หลังจากจบตัวซีรีส์ช่อง3นะพี่ยมอายุอยู่ที่34ตัวออกมาเป็นต่ออยู่ที่ประมาณ30ไอ้นี่เนาะ31 30กว่าใช่ปะแล้วก็ตัวออกมาเป็นวอกเนี่ยอายุประมาณ29ถูกปะอันนี้คือเราพยายามตีตัวเลขหยาบๆเลยนะแล้วตอนนี้ปัจจุบันอ่ะซีรีส์ผ่านประมาณกี่ปีละ10กว่าปีแล้วถูกปะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้อู๊ดอายุประมาณเท่าไหร่อายุประมาณเกือบจะ50แล้วนะพี่อู๊ดอายุ50พี่โยมอ่ะอายุประมาณจะ40วอกอายุจะเรียกว่า30กว่าๆ35 36แล้วอะเป็นต่อก็แบบ40แล้วถูกปะล่ะ แล้วมันหมายความว่าไงอ่ะให้คุณลองคิดดูอ่ะ ที่แบบว่ามาจีบตัวมาเป็นผู้สาวสาวๆอายุประมาณแบบ20 25 26ใช่ไหมเพราะว่าเรื่องนี้สาวๆหลายๆคนก็ไม่น่าจะอายุเกิน30ถูกปะ หมายความว่าไงอ่ะเท่าแล้วไงก็แค่นั้นแหละคือแบบเป็นผู้เฒ่าหลายๆคนมาเที่ยวตัวมาเป็นร้านบางบาร์มาดื่มตัวมาเป็นแบบสุราแล้วก็เที่ยวหญิงอ่ะ มันน่าสมเพชไหมล่ะ get ผมใช่ปะคือเขาพยายามจะแบบเป็นพล็อตว่าแบบตัวละครแบบเรียกว่าแบบเหล่านี้เขาจะเป็นตัวละครหนุ่มๆอยู่เลยอยู่อะ
แยกกันโสดอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยว
ถ้าที่จริงๆเขาไม่หนุ่มแล้วนะเว้ยเขาอายุเยอะกันมากแล้วนะครับกับตัวละครแบบแคนนอรี่อะแล้วแบบยังไม่ลงเอยอะไรกันเลยอะเมื่อกี่ปีแล้วเดี๋ยวผมขอนับเลขแบบจริงจังเลยคือเป็นต่อเนี่ยฉายในช่วงปี47ถูกปะแล้วมาจบตอนช่วงปี55โอ้เฮียผมกะเลขผิดนะเนี่ย อุ้ยกะเลขผิดไปเยอะเลยเพราะตอนนั้นมัน9ปีเลยนี่หว่า8-9 ปีอะแล้วทีเนี้ยก็ถ้าเรานับเวลาใช่ปะเรานับตัวมาเป็นตัวเลขอะก็คือว่าแบบมันมี8ซีซั่นก็8ปีถูกปะ8ปีพี่อูเนี่ยสมมุติว่าอายุประมาณ35ถูกปะในซีรีส์ canon อ่ะพี่อูเนี่ยก็คือจบซีรีส์อ่ะอายุก็จะอยู่ที่40เท่าไหร่43ถูกปะ43ตอนจบซีรีส์ของตัวเป็นต่อพี่อูอายุ43ตัวมาพี่ยมอ่ะอายุ30ใช่ปะก็เป็น38ตัวมาเป็นแบบเรียกว่าเป็นต่ออายุประมาณแบบ30เท่ากันอาจจะ28อาจจะเป็นคนหนุ่มอยู่เลยอยู่28ว่า28ตอนเริ่มซีรีส์26 27 28ประมาณนั้นก็อายุประมาณ30 33 34ถูกปะแล้วซีรีส์ปัจจุบันเนี่ยที่ฉายมาเนี่ยตั้งแต่ปี55ปีเนี้ยปี67 12ปีพี่อู๊ดอ่ะอายุ 43 17 ปีก็ 60 ถ้าตาม canon นะถ้าเกิดว่าพยายามจะตีเลขหยาบๆเลยนะคือพูดง่ายๆแต่ละคนอ่ะ40 50 ขึ้นแล้วอ่ะ กับอายุของแต่ละคนที่อยู่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเกือบจะ40 50อ่ะ20 ปีเกือบ20 ปีแล้วใช่ไหมถ้ารวมทุกซีซั่นอ่ะ เผลอๆเนี่ยจะยาวพอๆกับวันพีซแล้วกับตัวมาเป็นต่ออ่ะ ตีเลขหยาบๆ20 ปีนะเลยก็ได้เนาะ20 ปีอ่ะพี่อู๊ดอ่ะคือจะ60แล้วนะ ตั้งแต่เด็กยันจะปี 4แล้วเรื่องเนี้ย ก็ผมมาดูตั้งแต่ตอนผมป .5 แล้วปัจจุบันผมอายุจะ30แล้วเนี่ย ซีรีส์ก็ยังอยู่ผมก็งงว่าอยู่ได้ไงวะ แต่เข้าใจว่าดูเพราะแก้เหงาอยู่เพราะว่าเป็นการแบบซีรีส์เพื่อนๆอะไรอย่างงี้หรอกปะแต่เชื่อผมเถอะดูตัวมาเป็นแบบซีรีส์ vlog อะไรอย่างงี้ดีกว่าดีกว่าเป็นต่อเยอะเนื้อหาเป็นต่อมัน trash ไปแล้วมันเละไปแล้วอ่ะดูแบบว่า vlog ดูช่องของตัวพี่ชาคริสเขาดูช่องพี่เจี๊ยบเขาไม่รู้ทำช่องมันไม่น่าทำช่องมันพี่เจี๊ยบดูของตัวช่องของพี่พีมอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะที่เป็นนักแสดงเขาแล้วก็เป็น vlog แบบเนี้ยดีกว่าเยอะมีบรรยากาศ feeling ที่แบบผมรู้สึกว่ามันคือเป็นต่อแท้จริงคือเป็นซีรีส์ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับบ้าหญิงดื่มเหล้าแล้วก็จบแต่มันเป็นซีรีส์ของการใช้ชีวิตของคนในสังคมที่แบบว่าเขามีชีวิตที่มันแบบแตกต่างกันออกไปมากมายอ่ะ
เป็นโสดนี่มันก็ดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องคอยมานั่งแคร์ใครอะ
นี่อย่าบอกนะว่าอยากจะเลิกอีพี่ก๊อฟมันแล้วอะ
เริ่มเบื่อแล้วอะเจ๊
เฮ้ย
คนแรกพี่ก๊อฟ
ตัวละครพี่กอบเนี่ย คือผมอยากจะพูดอย่างนี้นะคือตัวละครพี่กอบอะจริงๆเป็นตัวละครที่เขาดีนะแต่ซีรีส์เอามาโจ๊กจนแบบมันเละไปแล้วมันมีพล็อตช่วงหนึ่งมั้งที่แบบเหมือนกับเรื่องอะเขาพยายามจะหาจุดลงให้พี่กอบคือประมาณว่าพี่กอบอะคือเหมือนกับแกไปคบกับอะไรนะตัวละครชื่อซินดี้อะไรปะเข้าใจว่าก็เหมือนกับคบกันแบบนี้แหละแล้วก็จะเป็นคู่รัก LGBT ที่ก็อยู่ด้วยกันถูกปะรู้ไหมความน่าสมเพชของเรื่องนี้คืออะไรวะทุกวันเนี้ยผมไม่เข้าใจว่าตัวละครพี่กอฟอะต้องการอะไรในชีวิตหรือแม้แต่ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนกับตัวละครเนี้ยแล้วผมมาเสียดายมากเว้ยมันมีพล็อตหลายช่วงมากที่ผมอยากตามเรื่องของพี่กอฟนะช่วงที่แบบว่าแบบผมมันเคยมีช่วงหนึ่งด้วยที่ผมเคยมี headcanon อยู่ผมเคยมี headcanon ว่าพี่กอฟจะไปคบกับตัวมาเป็นพี่นุที่เป็นแฟนเก่าของแบบฟอใจอะในตอนช่วงซีรีส์ช่อง3อะหรือไม่ก็พี่ไหลที่เป็นเจ้าของร้านมินิมาร์ทอะที่บอกว่าสองคนนี้มันตีกันตลอดแต่ว่ากับตัวพี่กอฟกับพี่ไหลอะแล้วนึกว่าจะลงเอยกันนะหรือว่าแม้แต่ว่าจะจบตรงเนี้ยที่บอกว่าเป็นการแบบเปิดคู่รัก LGBT หรืออะไรอย่างงี้ถูกปะแต่ว่าทุกวันนี้ผมยังหาจุดลงให้พี่กอฟไม่ได้คือผมว่าซีรีส์ยังหาจุดลงให้พี่กอฟไม่ได้เลยอะแล้วกลายเป็นเหมือนกับแบบจะเรียกว่าตัวป่วนประจำซีรีส์อะตัวป่วนประจำซีรีส์ที่ก็แบบเน้นในการแบบเป็นตัวตบมุกแหกปากอะไรนู่นนี่นั่นของฝั่งพอใจอะของเรื่อง part B ของตัวเป็นต่อตอนนี้อะไรวะเนี่ยตอนนี้คือมาคบกับผู้หญิงอะไรอย่างงี้แล้วก็หาตัวตนไม่เจอแล้วก็เป็นกระเทยต่อไปอย่างงี้เหรอ เฮ้ยทวงหนี้
พอใจคะมีอะไรเหรอเรียกเจ๊มาด่วนแบบนี้
คุณแซนเขากำลังมาหาพอใจที่นี่อ่ะ
ก็ดีแล้วนี่คะเขามาน้องพอใจรอเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่เจนมินก็รู้นี่ว่าพอใจอยากจะบอกเรื่องคุณแซนเขาแล้วไง
น้องพอใจถาม
พอใจก็โอ้ยตัวละครพอใจเมื่อไหร่จะได้คบกับใครจะยิงจังเนี่ยตอนฉากขอแต่งงานของช่องสามผมร้องไห้เลยนะเว้ยที่พี่ลูกขอพอใจแต่งงานอะเฮียทุกวันนี้อะไรวะตัวละครเนี้ย moment ที่ผมเคยเสียน้ำตาซีรีส์ตัวนี้คือแบ๊แม่งหายไปแล้วอะผมเคยร้องไห้เลยนะเว้ยผมบอกไว้ก่อนนะเว้ยก็ฉากที่พอใจโดนขอแต่งงานอะ
นี่ไงล่ะตบกูทำไมเนี่ย มึงไปทำอะไรไว้ล่ะ พี่ต่อตกลงพี่ยมไปทำอะไรวะ ไอเวรเนี่ยนะ มันไปยืมเงินเพื่อนคุณยาดา ฮะ แล้วมันไม่คืน ตอนนี้เขาเลยมาทวงกับคุณยาดาไง โอ้โห ถ้าภายในเย็นนี้มึงไม่เอาเงินไปคืนเพื่อนคุณยาดา เขาส่งคนมากระทืบมึงแน่
พี่โยมอีกแล้วพี่โยมก็สร้างเรื่องสร้างราวแล้วก็เหมือนเดิมใช่ไหม
เอาไงดีวะ
นั่นแหละนะ
ปล้นธนาคาร
แล้วก็แบบกูเดาเลยนะ ปลอมใช่ไหมไม่ได้เป็นคนละพาตัวจริงคนละตัวปลอมปะ ใช่ไหมกูเดาเลยเหมือนเดิมครับพล็อตเดิมๆเป็นแบบเรียกว่าคนละพาตัวปลอมแล้วก็จะสั่งสอนพี่ยมว่าเนี่ยต้องไปคืนเงินเขานะเพราะแม่เขาจะตามมากระทืบได้อะไรได้แล้วก็เล่นเพลงซึ้งๆแล้วก็ปิดตอนใช่ไหม คือไม่ได้ดูมานานอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังปีก่อนอ่ะพี่ยงกับเจมีน่ะเกือบจะได้แต่งงานกันอยู่แล้วนะแต่พอผมไม่ดูไปสักพักใหญ่ๆอ่ะจู่ๆก็โสดกันหมดนะงานแต่งไม่ได้จัดใช่ปะ Yeah of course <laughs> พี่ยงกับเจมินเกือบได้แต่งงานกันเหรอครับผมจริงปะหรอแล้วก็ไม่ได้แต่งกันนะ Holy shit มันก็ละครเรื่องชาวบ้านๆแต่เป็นชาวบ้านยุคใหม่ยุคปัจจุบันเนาะ คือละครมันยังมีจบไง get ปะแต่ละครเรื่องนี้มันไม่จบเว้ยผมเลยเซ็งนี่แหละคือจากตัวละครที่ผมรักผมเกลียดอ่ะผมเกลียดทุกตัวละครในเรื่องเป็นต่อนะผมพูดเลยว่าสมัยก่อนที่ผมโอ้โหเฮียตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยอ่ะพี่อู๊ดก็จะเป็นแนวแบบไม่ใช่ตัวละครแบบเหมือนกับไอ้เตี้ยแล้วก็จีบหญิงแล้วก็เป็นตัวตบมุกไปตอนเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยพี่อู๊ดนี่เป็นแบบผู้ใหญ่เป็น voice of reason อ่ะของตัวมาเป็นกรุ๊ปอ่ะที่แบบว่าแบบเนี่ยเวลาแบบน้องๆไปทำอะไรแบบผิดมาอะไรมาพี่อู๊ดก็จะคอยช่วยเตือนช่วยอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้พี่อู๊ดเขาจะเบียวเพื่อชีวิตอ่ะแต่เวลาพี่อู๊ดเขาเบียวเพื่อชีวิตอ่ะเขาเบียวแล้วบอกว่าเขานี่ไงเขานำเอาความเป็นเพื่อชีวิตอ่ะมาปรับใช้ในชีวิตอ่ะแล้วมาเป็นการแบบเรียกว่าไงนะเรื่องนี้กูขอด่าเป็นต่อหน่อยเรื่องนี้ผมไม่ชอบผมไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันกับตัวมันเป็นนี้หรือเปล่านะกับ production เบื้องหลังป่ะนะทำไมเดี๋ยวนี้เป็นต่อไม่เล่นการเมืองแล้ว ไม่เล่นประเด็นการเมืองแล้วสมัยก่อนอ่ะเป็นต่อเล่นประเด็นการเมืองอ่ะให้ตัวละครพี่อู๊ดอ่ะเป็นตัวละครที่เขาชอบการเมืองเขาชอบประชาธิปไตยแล้วมันจะมีมุกล้อแบบประมาณว่าพี่อู๊ดเขาแบบอะไรรณรงค์ประชาธิปไตยทิปไตยอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับพี่น้องครับอย่างเงี้ย ปีที่แล้วไม่มีพล็อตนี้เลยนะครับไม่มีพล็อตที่พี่อู๊ดรณรงค์ไปเลือกตั้งเลยผมเคืองมากเว้ยไม่ใช่ว่าผมเป็นด้อมส้มหรือว่าไม่ใช่ว่าผมเป็นนี่หรอกแต่ตัวละครเขาอ่ะเป็นตัวละครขับเคลื่อนแบบเป็นนักเคลื่อนไหวอ่ะเป็นกึ่ง activist เพื่อชีวิตถูกปะล่ะเพื่อชีวิตที่ก็คือว่าแบบชอบการเมืองชอบสังคมรณรงค์ในเรื่องของการที่แบบไปตรวจสอบเป็นตัวแบบเป็นสังคมเป็นอะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะ แล้วผมรู้สึกว่าแบบพอร์ตการมาใหม่ของตัวมันเป็นพรรคการเมืองสมัยใหม่อย่างก้าวไกลเพื่อไทยหรือลุงตู่ก็ดีอะผมอยากเห็นมากเลยว่าแบบความขัดแย้งการเมืองในออฟฟิศมันมีไหมอะไรไหมอ่ะเพราะก่อนนั้นก็เคยมีผมเป็นต่อได้แบบว่าแบบตอนช่วงยุคช่องสามอ่ะยุคช่องสามนี่ก็คือว่าแบบเรียกว่าตัวละครเขายังแบบเคลื่อนไหวการเมืองหรืออะไรอยู่ใช่ปะปัจจุบันไม่มีแล้วมั้งเนี่ยกระตัวมาเป็นการเคลื่อนไหวการเมืองแบบนี้ของตัวพี่อู๊ดอ่ะหายไปเลยเอาออกไปเลยครับกับพล็อตของตัวเป็นต่อก็กลายเป็นอะไรอ่ะดื่มเหล้าเมาเยอะเขาเรียกว่าดื่มเหล้าเมาบ้าหญิงดื่มเหล้าเมาบ้าหญิงจะคบแล้วก็เลิกแล้วก็อะไรวะเล่นชู้ หลอกเงินแกล้งกันบูลลี่เจริญอะไรไอ้เชี่ย <laughs> เนี่ยนะเขากลัวกสทช.ปะโอ้ยสมัยก่อนเมนกลัวเลยสมัยก่อนอะตอนช่องสามเมนกลัวเลยสมัยนี้กลัวโอเคอะ น่าสงสารนะ ครับผมกสทช.นะครับจะเล่นจะอะไรอย่างงี้ไม่รู้ว่ากสทช.เรื่องมากหรือว่าแบบซีรีส์เป็นต่อเขาลืมแบบแก่นตรงนี้ไปแล้วของตัวละครใช่ไหมตัวละครวอกก็เป็นตัวละครแบบเรียกว่าน้องชายเล็กสุดที่ก็คือว่าแบบค่อนข้างที่จะหัวร้อนค่อนข้างที่จะทำอะไรวู่วามแต่วอกเนี่ยเป็นคนที่ต้องการหารักแท้จริงๆว่ามันอาจจะเป็นไอตีบ้ากามถูกปะแต่ว่าเขาต้องการใครสักคนที่เขารักจริงๆจังไงถูกปะล่ะไอตอนอังกฤษเนาะตอนที่เขาคบกับน้องชมพู่อะเชี่ยตอนนั้นแบบ จะบอกว่าฉันยังรักเธอเสมอโคตรเพราะแล้วแบบซีนแม่งแบบนักแสดงมาทำเต็มที่ชิบหายเลยอะถ้าใครจำได้เป็นต่อยุคช่องสามอะหนาวไหมอังกฤษอะผมยังจำชื่อตอนได้เลยแล้วตอนนั้นน่ะนักแสดงแสดงตัดเต็มมากครับผมเป็นแบบช่วงแบบสุดพีคอะเป็นช่วงยุคแบบที่แบบเรียกได้เลยว่าเป็นจุดสูงสุดของวอกเขาอะของตัวละครเนี้ยของตัวละครพี่เกลือผมเคยดูเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจอะในการแบบคือกึ่งๆใช้ชีวิตด้วยซ้ำหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจในด้านความรักอะถึงแม้ว่าเราอะจะรักคนนู้นคนนี้มากมายอะแต่สุดท้ายอะ ครอบครัวที่แท้จริงอะ มันก็ต้องมีใช่ไหมครับถูกปะต้องให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่าแต่แบบไอความเป็นต่อไปของตัวมาเป็นซีรีส์ตัวเนี้ยมันเป็นความเป็นต่อไปที่มันไม่ได้เป็นต่อไปแล้วมันเดินหน้าเว้ย มันเป็นต่อไปแบบมันติดลูปอะแล้วมันไม่ไปไหนเลยเลยอะ ขึ้นซีรีส์ใหม่เถอะจบแม่งเลยครับผมขออย่างหนึ่งอะจบเถอะจบไปเถอะหรือไม่ก็แบบคือเปลี่ยนอะไรก็ได้เอารุ่นลูกมาได้แล้วเอานักแสดงรุ่นใหม่มาได้แล้วครับผม คือแบบตอนนี้มันมีแต่นักแสดงรุ่นเก่าอะแล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่ไปไหนเลยอะถ้ามันมีตัวมาเป็นนักแสดงรุ่นใหม่มาบ้างอะผมว่ามันจะยังน่าสนใจอยู่เลยอยู่อะแต่นี่คือกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีนักแสดงรุ่นในนี้เลยถูกปะล่ะก็เลยแบบนั่นแหละน่าเสียดายมากเลยมากเลยนะตรงเนี้ยแบบเอากิมมิคหลายๆอย่างที่มันแบบเรียกว่าสุดยอดของเป็นต่อไปเยอะมากครับผมไม่มีเหลือแล้วพอแล้วไป